สวัสดีครับ วันนี้พี่โอกับน้องเหน่งนะครับ จะมาทำเมนูเอาใจสายกับแกล้มกันหน่อยนะครับ สำหรับเมนูที่ว่านี้ก็คือเมนูไก่หลงดงนะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
Okay.
สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมก็มีดังนี้เลยครับ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการโขลกในส่วนของพริกแกงในการผัดกันก่อนนะครับ โดยการหั่นตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่ก็คือเราก็จะหั่นแค่พอหยาบก็พอ เพราะเดี๋ยวก็เราก็จะเอาตะไคร้เนี่ยไปโขลกให้ละเอียดนะครับ
Okay.
แล้วก็หั่นข่า เหมือนกันแค่พอหยาบ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปพักไว้ อ่ะเราก็มาทำการหั่นหอมแดงกันต่อเลยนะครับ ก็ไม่ต้องหั่นละเอียดมากนะครับ แค่หยาบๆ พอสุดท้ายเราก็เอาไปโขลกอยู่ดีนะครับ อ่ะแล้วก็พักไว้ ต่อไปอ่ะอันนี้ก็ซอยใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณสองใบถึงสามใบก็พอนะครับ อ่าในการโขลกพริกแกง ต่อไปจะใช้เป็นพริกแห้งครับ พริกแห้งนี่เราจะใช้ประมาณสิบเม็ดนะครับ ใส่ลงไป ใส่เกลือเล็กน้อยอ่ะเพื่อ จะได้โขลกง่ายๆนะครับ พริกก็จะได้ละเอียดไวขึ้นนะครับ อ่ะเราก็จะโขลกไปเลย แค่นี้ก็พออ่ะใส่ตะไคร้ลงไป ต่อไปหอมแดงที่เราซอยทิ้งไว้นะครับ อ่ะแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการโขลก ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ อ่ะนี่ฮะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ใส่เพิ่มรสชาติเผ็ดจัดจ้านอ่ะใส่พริกแดงจินดาลงไปประมาณหกเม็ดอ่ะแล้วก็ทำการโขลกให้ละเอียดแล้วครับ ต่อไปข่าที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็จะใส่กระเทียม จีนลงไปนะครับ โขลก โขลกให้ละเอียดเลย แล้วก็จะใส่กะปินะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็โขลกให้เข้ากัน อ่าเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพริกแกง อ่าก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็นำไปพักเก็บไว้ก่อนนะครับ
Okay.
อ่าเราต่อไปเราก็จะเทน้ำเปล่านะครับ ลงไปล้างครกเลยนะฮะ อ่าน้ำตัวนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำต้มนะฮะ ต่อไปเราก็จะเตรียมกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำไก่บ้านนะครับ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้จะใช้ประมาณครึ่งตัวนะครับ ลงไปผัดเลย อ่าใส่ลงไปให้หมดเลย อ่ะแล้วก็ผัดไก่ก็ให้แค่แบบพอสุกก็พอนะฮะ อ่ะสังเกตว่าอ่ะไก่เริ่มหดตัวแล้วก็พอ
Okay.
ก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ครับลงไปเลย อ่ะแล้วก็ผัดให้พริกแกงกับไก่นะครับเข้ากัน อ่ะผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า พอพริกแกงกับไก่เข้ากันแล้วก็อ่ะโอเค เราก็จะมาปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่ะใส่ไปเลย ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวนะครับอันนี้ใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ อ่าต่อไปก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับอันนี้ก็ครึ่งช้อนโต๊ะ อ่าแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับสองช้อนชาอ่าใส่ไป ต่อไปก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะครับอันนี้ใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอแล้วก็คนส่วนผสมอ่าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ อ่าผัดไปเรื่อยๆต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะครับอันนี้คือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับน้ำปลาร้าไม่เป็นไร
Okay.
แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน อ่าผัดไปโอเคเท่านี้ก็โอเคละ เราก็ลองมาชิมรสชาติดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง อืมโอเคอร่อยละ ต่อไปพอดีได้ไข่อ่อนนะครับมาด้วยเราใส่เป็นอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าใส่แรกๆไข่ก็จะแตกแล้วก็จะเทน้ำที่เราล้างครกเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปพอน้ำเดือดเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะฮะ อ่ะพอครบยี่สิบนาทีละเรามาเปิดดูอ่าโอเคน้ำเริ่มแห้งนะครับประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ก็คนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะแล้วก็ใส่ข่าอ่อนซอยแล้วก็ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดอันนี้ประมาณสามใบก็พอนะ แล้วก็นี่ครับเพิ่มความหอมด้วยใบกระเพรานะครับใส่ไปหมดเลย แล้วเราก็จะผัดเอาแค่ใบกระเพรายุบตัวลงก็พอนะครับไม่ต้องผัดให้สุกมาก อ่ะต่อไปก็จะเพิ่ม ความหอมด้วยผักชีฝรั่งนะครับ อ่ะผัดให้เข้ากัน โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูไก่หลงดงนะครับอันนี้ใครจะใช้เป็นกับแกล้มหรือกับข้าว ก็อร่อยน่าทานเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะน่าทานไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอนำเมนูไก่หลงดงไปทานเป็นกับแกล้มก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ